10 กว่าปีที่แล้วคงเห็นผมตามหน้าจอทีวีกันบ่อยๆแต่หลังจากนั้น เนื่องจากว่าผมเข้ามาต่อสู้เพื่อพี่น้องประชาชน จนทำให้ต้องเลิกเป็นดาราตอนนี้หันไปเดินหน้าสร้างสรรค์สังคมด้วยที่ดีกว่าเดิม ผ่านอินฟลูเอนเซอร์ผ่านช่อง YouTube รู้ทันนะท่านผู้ฟัง มาวันนี้ มาเชียร์น้องสะใภ้ ดร.กุลธิดาเหมาเพชรอนันตเมฆ เบอร์ 3 เขต 3นี่น้องสะใภ้ของผมเป็นคนที่มีความตั้งใจมาก ในการทำงานเพื่อประชาชน ปีที่แล้วก็ลงสมัครปีนี้ก็อยากเป็นตัวแทนของประชาชนอีกแต่ยังไม่ได้รับโอกาสเลยครับ อยากขอโอกาสของพี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณสักครั้งได้ไหม นอกจากดร.กุลธิดาขอโอกาสแล้ว เพื่อไทยครั้งนี้ ขอเป็นรัฐบาลอีกสักครั้งได้ไม่ได้ ที่อยากเป็นรัฐบาลเนี่ย ไม่ใช่ เพื่อตัวเอง แต่เพื่อไทยเป็นรัฐบาลทุกครั้งมีเป้าประสงค์อย่างเดียว หวังจะทำให้สำเร็จสักครั้ง ตั้งแต่รัฐบาลไทยรักไทยตั้งแต่คุณทักษิณชินวัตรเป็นนายกมาจนถึงปัจจุบันนี้ วัตถุประสงค์เดียวความต้องการเดียวของพรรคเพื่อไทยคือต้องการทำให้คนไทยหายจน แต่วันนี้ยังทำไม่สำเร็จ เพราะอะไรถูกขัดขวางเป็นรัฐบาลได้ปี2 ปีก็โดนรัฐประหารโดนเอาออกทำงานไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ผมย้อนกลับอดีตไปให้ท่าน ทำให้ท่านประชาชนฟังสักหน่อย จำได้ไหม สมัยทักษิณชินวัตรขึ้นมาเป็นรัฐบาลตอนนั้นทำได้เต็มที่ ถึงปี 48 เกิดอะไรขึ้นกับพี่น้องประชาชน กินดีอยู่ดีใช่ไหมใช่ ครั้งนั้นประกาศซ่อมประเทศไทยหวังจะเดินหน้าแก้ไขปัญหาต่อไปแต่ก็โดนรัฐประหารเสียก่อน วันนี้ผมถามพี่น้องชาวสุพรรณชาวอู่ทองทั้งหลายที่นั่งอยู่ตอนนี้ อะไรคือปัญหาใหญ่ของท่าน จนไหม จนไม่จนเอารวยแล้วเลิกกลับบ้าน จนไม่จน เพราะอะไรครับ ราคาข้าวใช่ไหม ราคาข้าวเกวียนละเท่าไหร่ตอนนี้ 5,000 อยู่กันยังไงครับเกวียนละ 5,000 ลำบากไหม ทำนาแทบตายขายได้เกวียนละ 5,000 จำสมัยยิ่งลักษณ์ได้ไหม จำสมัยโครงการจำนำข้าวได้ไหม เป็นยังไง หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสแค่นึกถึงก็ยิ้มแล้วผมไม่หลุด ตอนนั้นเกวียนเท่าไหร่ 15,000 13,000ใช่ไม่ใช่ ตอนนี้เหลือ 5,000 ทำไมอ่ะ ตอนนั้นสมัยยิ่งลักษณ์พยายามทำโครงการจำนำข้าวเป็นโครงการที่ได้ผลที่สุดช่วยชาวนาได้มากที่สุดราคาข้าวถึงได้ขึ้นมาถึงขนาดนั้นใช่ไม่ใช่ แล้วเกิดอะไรขึ้นรัฐประหาร รัฐประหารแล้วไม่พอ มาทำลายโครงการจำนำข้าวกล่าวหาคุณยิ่งลักษณ์ ว่าโกง ช่วยชาวบ้านแต่โดนกล่าวหาว่าโกง ทำให้โครงการจำนำข้าวไม่มีโอกาสได้กลับมาใช้อีกเลย กลายเป็นโครงการที่ผิดพลาดเป็นโครงการที่ทุจริตเป็นโครงการที่เลวร้ายแต่เป็นโครงการเดียวที่ทำให้ประชาชนหายจนใช่ไม่ใช่ มันเกิดแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นราคาข้าวก็ตกต่ำลงมาเรื่อยๆใช่ไหม สมัยนายประยุทธ์ปกครองบ้านปกครองเมืองราคาข้าวตกต่ำตกต่ำตกต่ำมันบอกให้ไปปลูกหมามุ้ย จำได้ไหมได้ กลับมาสมัยรัฐบาลเศรษฐา ก็เอาอีกเพื่อไทยลุกขึ้นมาจะทำให้ชาวบ้านหายจนแจก 10,000 บาทจำได้ไหม เอาใครได้ 10,000 บาทไปแล้วบ้าง นะ เขาจะแจกตรงนี้ ไม่ใช่หวังจะมาซื้อคะแนนนิยมแต่หวังจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจเอา 10,000 บาทให้คนจนเพื่อคนจนจะได้มีกำลังซื้อไปพัฒนาบ้านเมืองไปพัฒนาวงจรเศรษฐกิจต่อไป แต่สุดท้ายโครงการนี้ก็ถูกขัดขวางจากทุกพรรคการเมืองไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือแม้แต่พรรคร่วมรัฐบาลก็ไม่ให้ความร่วมมือเท่าที่ควร ทำให้โครงการแจก 10,000 บาทนั้นไม่สามารถจะผ่านเป็นกฎหมายออกมาได้เมื่อไม่มีกฎหมายรองรับการใช้เงินมันก็สะดุดครับพี่น้อง ก็ถูกทำลายอีก ราคาข้าวของพี่น้อง ตอนสมัยรัฐบาลอุ๊งอิ๊งขึ้นมาสมัยรัฐบาลเศรษฐาขึ้นมาก็พยายามจะแก้ปัญหาแต่โชคร้ายเหลือเกินครับ เป็นช่วงจังหวะที่โลกไม่ให้โอกาสประเทศไทย เป็นจังหวะที่อินเดียฟื้นจากโควิด กลับมาปลูกข้าวได้ใหม่ส่งข้าวออกพุ่งกลับไปในตลาดทำให้ตลาดข้าวในโลกล้นทะลักราคาข้าวถึงได้ตกต่ำลงมาและไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว แต่นั่นแหละครับรัฐบาลเพื่อไทยก็พยายามจะแก้ปัญหาตรงนี้ไม่เคยทอดทิ้งพี่น้องชาวนา แต่เนี่ยเห็นไหมครับอยู่ได้แค่2 ปี โดนสอยไปซะอีกแล้ว นี่คือสาเหตุที่ชาวนาบ้านเรายากจนข้นแค้น เพราะพรรคการเมืองหลายๆพรรควันนี้ไม่ได้อยู่ข้างประชาชนแต่อยู่ข้าง พ่อค้าส่งออกข้าว ตอนนี้ เพื่อไทยในรัฐบาลที่แล้ว พยายามจะแก้ไขปัญหาเรื่องส่งออกข้าวไม่ให้เกิดการผูกขาดจากพ่อค้ารายใหญ่ ลด มาตรฐานการส่งออกลงมาเมื่อก่อนมันผูกขาดว่าคนที่จะต้องส่งออกข้าวนั้นจะต้องมีข้าวในสต็อก500 ตันเท่านั้น ถ้าต่ำกว่านั้นไม่ให้ส่งออกแต่รัฐบาลเศรษฐาเดินหน้าแก้กฎหมายลดลงมาเหลือแค่100 ตัน SME SML ที่ทำเรื่องข้าวก็สามารถจะส่งข้าวออกไปได้แต่เนี่ยทำยังไม่ทันสำเร็จ รัฐบาลอุ๊งอิ๊งก็โดนสอยซะอีกแล้ว โดนสอย ด้วยสาเหตุอะไร ขอพูดสักหน่อยเถอะพี่น้อง นี่คือสาเหตุที่เราต้องมาเลือกตั้งกันวันนี้ โดนสอยเพราะเรื่องอะไร ผมทวนความจำหน่อย ก่อนจะเข้าคูหาวันนี้ก่อนจะกาเบอร์ไหนท่านคิดไปเลยว่าที่ท่านต้องมากาเนี่ยเพราะเหตุอะไร เหตุเพราะรัฐบาลอุ๊งอิ๊งโดนศาลรัฐธรรมนูญ ตัดสิทธิ์การเป็นนายก ทำให้เกิดรัฐบาลใหม่ขึ้นมาเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยในที่สุดไปไม่ได้ก็ยุบสภา ถามว่าที่การปลดนายกอุ๊งอิ๊งนั้นสาเหตุมาจากอะไรครับ คลิปฮุนเซนใช่ไม่ใช่ คลิปฮุนเซนใช่ไม่ใช่ แล้วทำไมฮุนเซนจึงได้ปล่อยคลิปมาทำลายรัฐบาลเรา ทำไม ก็เพราะว่าคุณอุ๊งอิ๊งไปปราบคอลเซ็นเตอร์ ย้อนกลับไปตั้งแต่ปี67ปลายปี67คุณทักษิณออกมาพูดก่อนหน้านั้นตลอดปี67ไปปราบคอลเซ็นเตอร์ที่พม่าจำได้ไม่ได้ ปราบทุกเย็นเต้ คอลเซ็นเตอร์อยู่พม่าไม่ได้หนีมาอยู่เขมรมาพึ่งใบบุญตาฮุนเซน นี่เรื่องจริง พอมาอยู่เขมรรัฐบาลอุ๊งอิ๊งเดินหน้าปราบยันเขมร ไม่เกรงใจว่าเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน ปราบกันแบบไม่ดูหน้าอินหน้าพรหมทักษิณประกาศปลายปี67บอกว่าขออนุญาตเขมรนะ ผมขออนุญาตเขมรให้จัดการ คอลเซ็นเตอร์ในประเทศคุณ แต่ถ้าคุณจัดการไม่ได้ผมขออนุญาตเข้าไปจัดการเอง ต้นปี68เขมรเริ่มกวนตีน ส่งทหารขึ้นมาบนปราสาทตาเมืองธมมาร้องเพลงชาติมาหาเรื่องก่อกวน เรารู้แล้ว แต่การเดินหน้าปราบคอลเซ็นเตอร์ยังไม่จบคุณอุ๊งอิ๊งเดินหน้าตัดไฟตัดเน็ตที่ปอยเปตจนกระทั่งกุมภาพันธ์ตัดเน็ตที่ปอยเปตเฮียนเต้ คุณอุ๊งอิ๊งไปตรวจงานที่ปอยเปตวันที่ 28 กุมภาพันธ์คืนวันนั้นทหารเขมรขึ้นไปเผาศาลาตรีมุขสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพไทยเขมร จากนั้นเป็นต้นมาเขมรกวนส้นตีนเรามาตลอด จนกระทั่งมาปล่อยคลิปอุ๊งอิ๊งเมื่ออุ๊งอิ๊งไม่ยอมเปิดด่าน จนกระทั่งมาก่อสงครามเดือนกรกฎาคมเอากระสุนยิงเข้ามาที่ศรีสะเกษ ส่งคนไอ้เขมรน้อยเมืองไทยออกมาปั่นป่วนบ้านเมืองบอกสงครามครั้งนี้เกิดเพราะศึกสองตระกูล ผมถามว่าตระกูลฮุนเซนกับตระกูลชินวัตรบาดหมางกันเรื่องอะไร บาดหมางเพราะไปเตะชามข้าวมันไงครับพี่น้อง นี่คือสาเหตุที่เราต้องมาเลือกตั้ง แต่ถามว่าณวันนี้ มันปลดอุ๊งอิ๊งได้แล้วปลดรัฐบาลเพื่อไทยไปได้แล้ว ถามคำว่าฮุนเซนสมประสงค์หรือยัง ยัง เพราะแค่ปลดเองปลดแล้วก็ต้องเลือกตั้ง แต่ถ้าเลือกตั้งครั้งใหม่ รัฐบาลเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้าน ฮุนเซนจะสมประสงค์ทุกประการครับพี่น้อง ใช่ไหม ผมถึงบอกว่าการเข้าไปกาครั้งนี้ นอกจากจะช่วยประเทศชาติแล้ว ท่านต้องกาเพื่อตัวเองด้วย หนึ่งเรื่องปากท้องของท่านจะได้มีรัฐบาลเข้ามาดูแลสองเรื่องประเทศชาติ เราจะได้ไม่โดนไอ้สแกมเมอร์ลุมถล่มอีกต่อไป มีข่าวยืนยันหลายแหล่ง ขณะนี้ เงินสแกมเมอร์เงินคอลเซ็นเตอร์เงินทุนเทาจากประเทศเพื่อนบ้านเราไหลเข้ามาในประเทศไทย ในฤดูเลือกตั้งมากกว่า 20,000 ล้าน สุดารัตน์เกยุราภาเป็นคนพูดเรื่องนี้ และผมเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง เพราะอาการมันบอก ปกติ การหาเสียงเลือกตั้งการเลือกตั้งหนึ่งครั้งพรรคการเมืองใช้เงินไม่เกิน 5,000 ล้าน ซื้อเสียงยังไงก็ไม่เกิน 5,000 ล้าน เพราะซื้อกันครั้งละเท่าไหร่500 1,000ใช่ไหมท่าน แต่ครั้งนี้พี่น้องครั้งนี้ ท่านเห็นไหมว่าเงินมันสะพัดเหลือเกิน เห็นไหมเห็น นี่เมื่อเช้าเดลินิวส์บอกว่าบางพื้นที่ขณะนี้ซื้อแล้ว 5,000 บาทนะครับ ที่ผมพูดทั้งหมดนี้ท่านจะเห็นว่ามันมีกระบวนการล้มรัฐบาลเพื่อไทยมีกระบวนการสกัดไม่ให้พรรคเพื่อไทยเข้ามาเป็นรัฐบาลอีก เพราะรัฐบาลเดียวที่ปราบสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์อย่างจริงจังคือรัฐบาลเพื่อไทยเท่านั้นนอกนั้น การละครทั้งนั้นครับพี่น้อง การปราบคอลเซ็นเตอร์ของพรรคเพื่อไทยนั้นจริงจังอย่างได้ผลอย่างเห็นเรื่องเห็นราว พม่าเฮียนเต้เขมรเกิดสงครามจนกระทั่งเนี่ย เราไปปราบไปจัดการบ่อนธรรมดาเห็นไหมที่ระยองเกลี้ยง เป็นผลงานตั้งแต่รัฐบาลอุ๊งอิ๊งสืบเนื่องมามอบนโยบายให้ทหารทำงานอย่างต่อเนื่อง แม้เปลี่ยนรัฐบาลพยายามจะเปิดด่านนายอนุทินเนี่ยพยายามจะเปิดด่านแต่ทหารไม่ยอม จนเกิดอะไรขึ้น คุณเซนปล่อยคลิป นายอนุทิน นั่งกินข้าวกับผู้ว่าไพลิน จังหวัดไพลินเป็นจังหวัดศูนย์กลางคอลเซ็นเตอร์พี่น้อง จนปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้รับคำอธิบายจากนายอนุทินว่ามึงไปกินข้าวกับผู้ว่าจังหวัดไพลินศูนย์กลางคอลเซ็นเตอร์ได้ยังไง คุณเซนบอกว่าไงวันปล่อยคลิปปล่อยภาพบอกว่าเพื่อนเปลี่ยนไป ท่านคิดเอาเองก็แล้วกันนะครับเรื่องเหล่านี้ผมมาเล่าข้อเท็จจริงให้ฟังมากกว่านี้เดี๋ยวจะหาว่าผมใส่ร้าย แต่การเลือกตั้งครั้งนี้มันสำคัญอย่างนี้ เรื่องน้ำท่วม เป็นเรื่องที่น่าเจ็บใจที่สุด ผมนี่เจ็บใจมาตลอดมีความสงสัยมาตลอด ว่าประเทศไทยนี่มันเป็นอะไร น้ำท่วมสุพรรณทุกปีใช่ไม่ใช่ เป็นประจำเลย พอถึงฤดูนี้ท่วมทุกปี ปีนี้นานกว่าเพื่อนใช่ไหม ปีนี้เขามัวแต่ไปแห่หาดใหญ่จนลืมสุพรรณใช่ไหม มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง นี่มันสมัยไหนแล้วเทคโนโลยีขนาดไหนแล้ว ยังท่วมอยู่อีกท่านเคยตั้งคำถามไหมว่ามันอะไรกันวะ ใช่ไม่ใช่ ไปถึงดาวเทียมไปถึงดาวอังคารกันแล้วน้ำยังท่วมสุพรรณนี่มันอะไรวะ ย้อนกลับไป น้ำท่วมไม่ใช่ไม่เคยมีใครดูแล น้ำท่วมปี54จำได้ไหมหนักไหมสุพรรณ อยุธยาสุพรรณปทุมธานีหนัก ปี54จำได้ไหม เกิดจากอะไร ฝนตกเยอะเหรอมันตกเหมือนกันทุกปีเลย แต่ปี54ที่มันท่วม เพราะน้ำในเขื่อนภูมิพลมันเต็ม รัฐบาลยิ่งลักษณ์ขึ้นมาเดือนกันยายนน้ำเต็มเขื่อน 80% อยู่ในเขื่อนภูมิพล ฝนตกมาใหม่จะทำยังไงจะเอาเขื่อนที่ไหนกักน้ำก็ต้องระบายน้ำอย่างช่วยไม่ได้
ได้
คำถามคือ ทำไมรัฐบาลก่อนคุณยิ่งลักษณ์ไม่พร่องน้ำในเขื่อนภูมิพล ปกติ น้ำเนี่ยมันเต็มเขื่อนในหน้าฝนพอหน้าแล้งต้องพร่องออกเพื่อให้เขื่อนมันว่างเพื่อจะรอรับน้ำใหม่ที่จะมาในฤดูฝนใช่ไม่ใช่ แต่ปีนั้นนายอภิสิทธิ์ไม่ได้พร่องน้ำ น้ำเต็มอยู่อย่างนั้นวันแรกที่คุณยิ่งลักษณ์เป็นรัฐบาล ฝนมา5 ลูกก็ท่วม มีหนำซ้ำกทมยังอุดไม่ให้เจ้าพระยาเดินหน้าระบายน้ำลงทะเล น้ำถึงได้ท่วมใหญ่ คุณยิ่งลักษณ์หลังจากนั้นแก้ไขปัญหาน้ำท่วมไปแล้ว เลยออกนโยบายแก้ไขปัญหาน้ำท่วมอย่างถาวรเขาเรียกโครงการบริหารจัดการน้ำทั่วประเทศ 350,000 ล้าน จะทำทันทีในรัฐบาลยิ่งลักษณ์หลังน้ำท่วม แต่เกิดอะไรขึ้น ก็มีพลพรรคนกหวีดออกมาประท้วงเอาไปยื่นเรื่องศาลปกครองศาลปกครองบอกว่าทำไม่ได้ ขัดระเบียบขอให้หยุดโครงการนี้ไว้ก่อน แต่สุดท้าย ศาลปกครองสูงสุดบอกว่าทำได้ไม่ได้ผิดระเบียบใดๆแต่ก็ยังไม่พ้นวิบากกรรมเพราะรัฐประหารปี 57 นายประยุทธ์ขึ้นมาสั่งยกเลิกโครงการนี้โดยไม่มีเหตุผล โครงการนี้ก็เลยไม่ได้ทำตั้งแต่ตอนนั้น ไม่ได้ทำตั้งแต่ตอนนั้น งบประมาณออกมายังกู้แล้วนายประยุทธ์เอางบประมาณนั้นมาทำจนปัจจุบันนี้คลองเจ้าพระยา2ยังขุดไม่เสร็จกี่ปีแล้ว นี่คือความพยายามแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในสุพรรณบุรีตั้งแต่สมัยคุณยิ่งลักษณ์ แต่มันก็ต้องพังทลายลงด้วยการ ขัดขวางของคสช.ของคณะรัฐประหาร
พวงหนึ่งให้น้อยไปพวงหนึ่ง
นี่แหละครับพี่น้อง มาปีนี้ เพื่อไทยขอโอกาสกลับมาทำอีกครั้งหนึ่ง ขอสานต่อโครงการนี้ให้เสร็จแก้ไขปัญหาน้ำท่วมให้เสร็จหลังจากนี้สุพรรณบุรีอ่างทองอยุธยาปทุมธานีจะไม่ท่วมอีกต่อไปด้วยโครงการบริหารจัดการน้ำเบ็ดเสร็จทั้งประเทศแบบนี้ครับพี่น้อง โครงการนี้ จะทำเจ้าพระยา2ให้เสร็จ ผมถามว่าเจ้าพระยา2คืออะไรเจ้าพระยามันมีแท่งเดียวใช่ไหม ระบายน้ำไม่ทันใช่ไหม เขาก็คิดว่าจะขุดเพิ่มไงโง่ทำไม เงินก็มี ตังก็มีโครงการก็มีก็ขุดมันไป ขุดคลองเจ้าพระยา2อยู่ในโครงการแรกตั้งแต่ 350,000 ล้านนั่นแต่ไม่ได้ทำจนมาประยุทธ์ทำก็ทำไม่เสร็จ รัฐบาลนี้ขอทำต่อถ้ามีเจ้าพระยา2เจ้าพระยา3ถามว่าสุพรรณน้ำท่วมอีกไหมครับ ไม่แล้ว เพราะฉะนั้นท่านอยากหลุดพ้นวงจรน้ำท่วมที่ทำให้ราคาของท่านออกดอกออกผลผิดฤดูกาลเนี่ย ท่านเลือกพรรคเพื่อไทยมันจะเป็นเช่นนั้น
พี่ถามพี่ทิวลิปหน่อยว่ามีขาตั้งกล้องไหม
อีกเรื่องหนึ่งต้องขอไว้ตรงนี้ด้วย พี่น้อง ได้ใช้โครงการ30 บาทรักษาทุกโรคไหม ได้ไม่ได้ ไอ้โด่งยังใช้เลย โคตรดี ยิ่งรัฐบาลคุณเศรษฐามารัฐบาลคุณยิ่งมาปรับปรุง โอ้ ดีหนัก เดี๋ยวนี้ยาที่ร้านขายยาก็ไม่ต้องซื้อแล้ว รู้ยังว่าเดี๋ยวนี้30 บาทรักษาทุกที่แล้วแปลว่าอะไรท่านสามารถหาหมอในมือถือได้แล้ว รู้ยัง นี่จะเล่าให้ฟัง ป่วยอยู่บนรถ ขณะขับรถมาจากต่างจังหวัดป่วย โทรหาหมอเดี๋ยวนั้นเลยมีหมอประจำเวรคุยกับเราผ่านมือถือถามอาการถามอะไรปั๊บสั่งยาให้เราแล้วก็ ไลน์นะครับไลน์ สคริปต์ยามาให้เราเราเอาสคริปต์ยานี่ไปซื้อที่ร้านขายยา30 บาทฟรี ก็ได้ยามากินหายไม่ต้องไปหาหมอที่คลินิกเลยนี่เกิดขึ้นแล้วพี่น้องเคยใช้ยัง ลองดูลองดู ลองดูนี่เกิดขึ้นแล้วในโลกนี้แต่รัฐบาลนี้ จะพัฒนาต่อไปอีก30 บาทรักษาทุกโรคคราวนี้จะเป็น30 บาท AI AI คือการปฏิบัติการในคอมพิวเตอร์อย่างอัตโนมัติ แปลว่าท่านไม่ต้องไปเหนื่อยยากอะไรอีกแค่เข้าระบบ AI ก็สามารถนำไปสู่การรักษาพยาบาลได้โดยเฉพาะปัญหาตอนนี้ สมมุติท่านไปหาหมอ ประจำอยู่ แต่บังเอิญไปต่างจังหวัดไปเจอหมออีกที่หนึ่ง ปรากฏหมออีกที่ไม่มีประวัติเราเขารักษาไม่ได้ ก็ต้องไปขอประวัติอะไรกันวุ่นวายกว่าจะรักษาได้เสียเวลา แต่ต่อไปนี้ถ้ามี30 บาท AI ป้อนแค่ชื่อ ประวัติคนไข้ของท่านจะออกมาให้หมอคนใหม่ได้ดูทันทีนี่จะแก้ปัญหาเรื่องของการตรวจความดันเรื่องของการตรวจเลือดที่เคยตรวจไปแล้วไม่ต้องตรวจซ้ำใหม่อีก นี่ครับจะพัฒนาจากนี้ต่อไป แต่โครงการนี้ พ่อแม่พี่น้อง ผมเตือนไว้ก่อนว่า เป็นอีกครั้งหนึ่งเป็นอีกโครงการหนึ่งที่พวกเขาพยายามทำลายไม่ให้มันมี สมัยนายประยุทธ์ถึงขนาดพูดว่าโครงการ30 บาทเป็นภาระของรัฐบาลจำได้ไหม พวกเขาพยายามบอกว่า30 บาททำให้รัฐขาดทุน พยายามจะทำลายโครงการ30 บาทแต่ทำไม่ได้เพราะประชาชนยังชื่นชมอยู่ แต่ท่านรู้ไหม ประตูการทำลาย30 บาทนั้นมันเกิดขึ้นแล้ว ถูกเปิดขึ้นแล้ว เหลือแต่เพียงการปฏิบัติการยกเลิกเท่านั้นเอง ยกเลิก30 บาทยอมไม่ยอม เอาไหมยกเลิกไหม จะเล่าให้ฟัง ตอนนี้ประตูยกเลิก30 บาทเปิดประตูแล้ว30 บาทรักษาทุกโรคเกิดจากรัฐธรรมนูญ 40 มีรัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้ว่า ประชาชนต้องได้รับสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลโดยเท่าเทียมเหมาะสมและได้มาตรฐาน อีกบรรทัดหนึ่งเขียนว่า คนยากจนมีสิทธิ์รักษาฟรี สองบรรทัดรวมกันโดยเฉพาะคำว่าเท่าเทียมเมื่อคนจนรักษาฟรีคนรวยคนเท่าไหร่เท่าไหร่มีตังค์เท่าไหร่ก็รักษาฟรีเท่าเทียมกันใช่ไหมใช่ นี่คือรัฐธรรมนูญ 40 เขียนไว้แบบนี้ทำให้เกิดโครงการ30 บาทรักษาทุกโรคขึ้นได้ 50 ก็ต่อเนื่องทำให้โครงการรักษาทุกโรคสามารถรักษาทุกโรคมีอยู่จนถึงปี 60 ไม่สามารถมีใครทำลายได้เพราะรัฐธรรมนูญปกป้องเอาไว้ แต่ปี 60 รัฐธรรมนูญฉบับนี้ มันยกเลิกคำว่าเท่าเทียมออกไป ยกเลิกคำว่าเหมาะสมและได้มาตรฐานออกไป กลายเป็นว่าประชาชนมีสิทธิ์รักษาพยาบาลด้วนๆและบรรทัดที่สองมันบอกคนจนรักษาฟรี แปลว่าคนถ้าไม่จนห้ามฟรีอีกแล้วใช่ไหม รัฐธรรมนูญ 60 เขียนไว้แบบนี้พี่น้อง และขณะนี้มันยังคงอยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ พี่น้อง การเข้าคูหาเลือกตั้งครั้งนี้ท่านต้องการ3 ใบ ใบที่1สสเขตเมื่อกี้ผมพูดแล้ว อยากช่วยชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นอยากช่วยประเทศชาติให้ดีขึ้นหลุดพ้นวงจรสแกมเมอร์ท่านต้องเลือกเบอร์ พรรคการเมืองอยากช่วยชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นอยากช่วยประเทศชาติให้หลุดพ้นสแกมเมอร์ท่านเลือกเบอร์ ประชามติ เพื่อยกเลิกรัฐธรรมนูญ 60 เขาถามว่าท่านต้องการท่านเห็นชอบหรือไม่ที่จะยกเลิกรัฐธรรมนูญ 60 ท่านต้องการ เห็นชอบนะครับไม่อย่างนั้น30 บาทรักษาทุกโรคของท่านจะหายวับไปในอนาคต ไม่มีอะไรประกันว่าโครงการนี้จะมีอยู่ต่อไปอีกต่อไป ถ้าท่านอยากให้30 บาทรักษาทุกโรคมีต่อท่านต้องการคำว่าเห็นชอบที่จะยกเลิกรัฐธรรมนูญ 60 แล้วแก้ไขใหม่ให้มันถูกต้องนำคำว่าเท่าเทียมเหมาะสมและมาตรฐานกลับมา ผมฝากอนาคตประเทศชาติเอาไว้ในมือของท่านในการเข้าคูหากา เลือกตั้งครั้งนี้ ทวนอีกทีสสเขตเลือกเบอร์ ดร.กุลธิดาเหมาเพชร บัญชีรายชื่อเลือกเบอร์ พรรคเพื่อไทย ประชามติกา เห็นชอบพูดสิครับ ไม่ค่อยมั่นใจ ประชามติกา เห็นชอบนะ กากบาทอย่างเดียวนะห้ามถูกห้ามผิดห้ามวงกลมห้ามอะไรนั้นกากบาทอย่างเดียวทุกเบอร์ทุกใบอย่าไปขีดถูก ส่งรูปหัวใจไม่เอา กากบาทอย่างเดียวในช่องกาคะแนนทั้ง3เบอร์ทวนอีกทีสสเขตเลือก บัญชีรายชื่อกาเบอร์ ประชามติกา ขอบคุณครับ
ขอเสียงดังๆปรบมือให้กับคุณโด่ง อรรถชัย อนันตเมฆด้วยครับ ผมขอเสียง